สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะไปเดินป่านะ แล้วก็จะไปหาด้วยว่ามีเห็ดหรือเปล่านะคะ กำลัง เพิ่งเดินเข้ามานี่แหละนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีแบบ อะไรหรือเปล่าเนาะ มัน มันก็ช่วงนี้มันน่าจะมีเห็ดนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเอ่อตรงที่เราอยู่เนี่ยจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวตามมานะ เดี๋ยวเราไปหาด้วยกันนะคะ ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ แต่ถ้ามีเห็ดเราจะได้จะให้ดูเนาะ เพราะมันก็มีแบบต้นไม้เยอะนะ แต่ว่าไม่รู้จะมีเห็ดหรือเปล่าเนี่ยสินะคะ เห็นเขาหาเห็ดแล้วเราก็อยากหาเห็ดบ้างนะคะ ก็ จะพาทุกคนไปดูไปรอบไปดูรอบๆกันนะ ว่ามีเห็ดหรือเปล่านะคะ
现在好就不到这。
โอเค แบบนี้เลยอะ่ะ บรรยากาศแบบนี้อ่ะจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ โอ้อะไรเนี่ยเห็ด กองใหญ่เลย เห็ดอะไรเอ่ยเห็นไหม กองใหญ่มาก นนแน่ต้นจี้แน่
别时间那些就不闹啊，哦，
นกอะไรอ่ะ
哦。
อันนี้เห็ดอะไรอะเนี่ย
我刚刚闹还要闹两刀。
เนี่ย มีแมงกินเยอะอยู่นะน่าจะกินได้อยู่แหละนะคะนี่ เห็นไหมคะ มีอีกเยอะเลยนี่ มีแบบนี้ด้วย เยอะเลยนะเนี่ยเห็นไหมคะ
ได้
หืม แค่เริ่มต้นก็เห็นเห็ดแล้วนะ เห็นไหม อันสวยๆพอ อันไม่สวยไม่เอานะคะ ไปเดินต่อ ว้าว เริ่มต้นก็เห็นเห็ดแล้วนะ โอ้อันนี้ด้วย นี่ มีเห็ดนี้ด้วย สวยๆ สวยมาก มีแต่อ่า มีแต่แบบแห้งเยอะ มีแต่แบบนี้อ่ะนะ มีเยอะเลยนะ วันนี้มากับพี่สาว เพราะมาคนเดียวก็กลัวเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เลยพาพี่สาวมาด้วย มาสองคนนะคะ สองคน เห็นไหมคะ อันนี้ อุ้ย นี่ เห็นไหม แบบนี้เลยอ่ะ เห็นไหมคะเนี่ย นี่อัน ดูนี่สีม่วง ใครเคยเห็นบ้างฮะ ว้าว สีม่วงนะเนี่ย ว้าว สีม่วงนะเนี่ย แปลกมาก
你个地
นี่ เห็นไหม
来咯。
ดอกสีม่วง เดี๋ยวพา เดี๋ยวเอาไปทาน ย่าเขาว่ากินได้หรือเปล่าเนาะ ก็ไม่เคยเห็นนะดอกสีม่วง
你但要有这么嘞？
เราได้เยอะแล้วแหละเนี่ย ดอกเยอะเลย
你这样嘞，就当街的。
Này thì người ta cũng tôi theo theo giết là cá lo
อืม
ờ tè cái rồi à.
เป็นยักษ์ก่อ มันนั่งก่อ ก่อมันตีอ่ะ นั่นแหละฟ้าฟ้าให้กับตัวเราก็เนี่ยเขากับตอกู ว้าวเยอะเลย เห็ดเยอะแยะเลย หา จ้าจ้า อืม มีแก่ นี่ เห็นไหม
Là nó ra giết gì rồi
โอ้โย
ừ thật sao ha.
โอ้โย วันนี้ กินได้อ่ะ ใหญ่มาก
Mà tàu tầm cho ít chế cho lần chú ít cả.
แบบนี้เลย เห็นไหม ใหญ่ใหญ่ อุ้ย มีอะไรตัวอะไรไม่รู้ เออมีมี มีตัวนั้นน่ะ น่าจะกินได้เพราะมีแมงกินอยู่นะ มีแมงกินอยู่ ตอนนั้นมีสัตว์อยู่ข้างในละไม่ไม่เอานะ ตัวนี้ด้วย เหมือน
Nó lên là tao nhiều lúc tao nhiều lúc câu nó
อ๋อเดี๋ยวเราก้อนหนอตอนเต่าหอ
ừ ừ ao lúc câu
ลูกหน่อยดิ
luôn tôi thì nè
โอเค โอ้ย
ừ chứ nhà ok.
นี่ พับโปะ
Ừ.
มีอันละอันมีอันละอัน
Mình nổ một lợn.
但是你太慢，你多嘛，你多给上的装啊，装动了。
哦
嗯。งี้เลย
哦，
อือหือ ที่สามแก่น
Mỗi lưng nhỏ thôi.
อือเก็บเห็ดสีม่วงกัน
Đó làป้องจีนเอาเกิดแล้วโห
อือหือ
จะมุ่งมาอย่าแต่มันที่พอหันที่เตาที่ละกา
เนาะ
ใช่
Yeah.
อย่าก็จะเราไปเป้าเนาะ
เยอะเกอะอืม
那个头，那个来到家姐这个叫好哎，แต่จะกู洗脚，กู洗，
<laughs>
洗自己啥洗到哈个在，这个洗些些不讲这就好的，你包的暂时电脑的呃，
อืม ไปกันเลย
呃，摆个人了นะ
อืม
也不都能使用这这，我得还老哟。
อืม
你nó lai hả chị?
เจ้า อะไรเหรอ
嗯，
包色，
这我都刚走了。
我个
嗯，来，
We are the same species อ่ะ
那个路来那个，
อืม跟走东那行了呢，行。
人找那得来呢，
嗯，走东那行啊。
人找干了的，那来个，
cái cái nào có tôi mới khi nữa
嗯，我要在这么着去搞了那的哦，
Yeah.
就路，我说我找我来包噻，
Ủa sao? Gì luôn?
哦，接。
Ừ. Nó lại không? เนี่ยปตัวนั้นนอนเนี่ย
Dạ,
อืม
cái thời gian nó lại hay, có nhiều chạy nhiều xưa.
เนี่ยค่ะสวยงามมากเลยจ้า
Ừ.
ว้าววันนี้ได้เยอะเลยเห็นไหมได้เยอะเลยนะเนี่ยโอ้
Lại lo lại.
สวยงามขนาด
Ừ.
แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมนี่มีแมงกินเยอะเลย
Tôi hãy cứ. Ừ.
ได้เยอะแล้ว
Đâu đâu.
ดู
Ừ.
big one
这我再来啊。
โอ้ อันใหญ่มาก เห็นปะนี่นี่อันนี้ก็โดนกินไปแล้วนี่เอาอันนี้อันนี้ก็ทิ้ง
我这个这个呢？
ว้าวใหญ่มาก
这个嘛路路，原来那样一天，
โย
嗯，包咱成那不来呢，
อะไร
不让路太去包了， <laughs> 路忙着。
อันนี้พี่สาวนะเรามาเก็บนี่ตัวใหญ่เริ่มเทิมเลยอะสวยมากน่ากินมากเห็นไหมโดนกินหมดเลยโดนกินหมดเลยนะเนี่ยใหญ่ใหญ่เยอะเลยรอบนี้ได้เยอะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ สี purple นะเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บนะ เดี๋ยวเราจะเก็บเลยนะ ของชอบเลยนะจ๊ะ โอ้เยอะมากเลยจ้า โอ้ฝั่งนั้นด้วย เห็นไหมคะ
我有罗个都去去。
นู่นนะฮะกูต้องจ่าย เยอะมากเลย นั่นเห็นไหม
เนี่ย
สวยๆทั้งนั้นเลยนะ เห็นไหมคะ
不知不知不知真啊，
สวยไหมคะ
我该该付了。
อืม
我太点，不了。
哎呦，ฝั่งนี้ก็มี โอ้ฝั่งนั้นก็มี
今年上倒下了。
อืม เห็นไหมคะ ฝั่งนั้นก็มีเนี่ย เห็นไหม มีด้วยนะ แต่ว่าฝั่งนั้นเหมือนจะแก่ไปหน่อยละ ฝั่งนี้ก็โอเคแล้วแหละนะ เห็นไหม ได้เยอะเลย Yeah รู้สึก purple อันนี้สองอัน อันนี้มีสองอัน เห็นไหมคะ รอบนี้นะคะ เรามาเก็บเห็ดนะ ได้เยอะเลยนะ เห็นไหมคะเนี่ย ได้หลายแบบเลยนะ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้อร่อยนะ แบบนี้นะ เห็นไหมคะ แบบนี้อร่อยมาก อร่อย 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 แล้วก็อันนี้ก็น่ากินมาก ไหมคะ น่ากินมากเลยค่ะ ก่อนจะเอาไปทำอาหารนะคะ ต้องศึกษาหาความรู้และถามผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ เพราะว่าเห็ดมีหลายแบบมีหลายชนิดทั้งอันตรายและก็ไม่อันตรายนะคะ อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย